สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเศษส่วนนะครับซึ่งจะเป็นบทใหม่นะครับที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเศษส่วนนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะมาทบทวนก่อนนะครับทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนสักนิดนึงนะครับ เศษส่วนคือนักเรียนดูนะฮะ ตัวอย่างครับเศษ A ส่วน B นะครับเราเรียก A ว่าเศษเราเรียก B ว่าส่วนนะครับในขณะที่ A เศษ A ส่วน B เนี่ย A จะทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง และ B จะทำหน้าที่เป็นตัวหารนะครับซึ่งเราจะเขียนให้อยู่ในลักษณะอย่างที่นักเรียนเห็นนะครับก็คือเศษ A ส่วน B ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างครับตัวอย่างของเศษส่วนนะครับนักเรียนดูตัวอย่างแรกเลยคือเศษ2ส่วน3นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเศษส่วนแท้ครับ เหตุที่เป็นเศษส่วนแท้ลูกเพราะตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะครับนี่คือเศษส่วนแท้ ต่อมาเศษ5ส่วน4เศษ5ส่วน4เนี่ยครับเราจะเรียกว่าเป็นเศษเกินเศษส่วนเกินนะลูกเหตุผลที่เรียกว่าเป็นเศษส่วนเกินเพราะ มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน หรือพูดง่ายๆว่าตัวบนมากกว่าตัวล่าง นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยที่นักเรียนเห็นนี่คือ3เศษ1ส่วน2อันนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นจำนวนคละครับ โอเคนะครับจำนวนคละคืออะไรลูกคือมีทั้งจำนวนเต็มและเศษส่วนอยู่ด้วยกันนะครับเราจะเรียกว่าจำนวนคละนะครับทีนี้เบื้องต้น ของระดับป.6 ครูก็จะให้นักเรียนได้ทราบเศษส่วนนะครับมีอยู่3ชนิดก่อนนะครับคือเศษส่วนแท้ เศษน้อยกว่าส่วนเศษส่วนเกินมีเศษมากกว่าตัวส่วนแล้วก็จำนวนคละครับนะครับจำนวนคละก็คือมีทั้งจำนวนเต็มและเศษส่วนอยู่ด้วยกัน ทีนี้เนื้อหาที่ครูจะทบทวนให้ในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนเลยคือ ให้นักเรียนลองเปลี่ยนนะครับจากเศษเกินไปเป็นจำนวนคละลูก ตัวอย่างข้อที่1นะครับเศษ9ส่วน4นี่คือเศษส่วนเกินแน่นอนเลขข้างบนมากกว่าข้างล่างนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนอย่างไรลูก หลักการเปลี่ยนก็คือ9เป็นตัวตั้งนะครับแล้วน้องเอา4ไปหาร9นะครับเราก็มาดูว่า4หาร9ได้กี่ครั้งถ้า4คูณ1ได้4ถูกไหม ต่อมาเอา4คูณ2ได้8นะครับแล้วถ้าเกิดเอา4คูณ3แล้วลูก4คูณ3ได้12อ้าวปรากฏว่าอะไรฮะถ้าเอา4คูณ3มันเกินเราก็ไม่เอาเนาะเพราะว่าตัวตั้งเป็นแค่เลข9เท่านั้นแสดงว่า เอา4ไปหาร9อะครับได้แค่8ถูกต้องไหมก็คือ 4 2 8 2 ตั้งไว้ทีนี้นะครับถามว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ล่ะลูกก็คือ9ตั้งลบ8เหลือ1ครับเหลือเศษ1กลายเป็น2เศษ1ส่วน4ครับนี่คือข้อที่1ต่อมาน้องดูข้อที่2นะฮะข้อที่2ครับ20เศษ20ส่วน7นะครับนี่คือเศษส่วนเกินนักเรียนจะทำไปเป็นจำนวนคละก็เหมือนเดิมเลยนะครับน้องเอา7ไปหาร20ครับก็ท่องสูตรคูณนะลูกเนาะว่าได้กี่ครั้งเนาะ7 1 7 7 2 14 7 3 21ปรากฏว่าถ้าเราเอา7คูณ3มันไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันเกินถูกต้องไหมลูกเราตัดทิ้งครับเพราะว่าตัวตั้งเราแค่20เองดังนั้น7ไปหาร20เนี่ยจะได้แค่2ครั้งนะครับเอาเลข2ตั้งไว้ นะครับได้มาแล้ว7คูณ2เป็น14นะครับแต่เราต้องการ20แสดงว่ามันยังขาดอยู่6ใช่ไหมครับก็6นี้ก็คือเศษลูกกลายเป็น2เศษ6ส่วน7ครับ ตัวอย่างที่3นะครับ ลักษณะเช่นเดิมเลยลูกเศษ19ส่วน5นะครับนี่คือเศษส่วนเกิน นะครับมีตัวตั้ง มากกว่าตัวหารแล้วเราทำอย่างไรอีกล่ะครับที่เราจะแปลงจาก19ส่วน5ให้กลายไปเป็นจำนวนคละ เหมือนเดิมเลยน้องเอา5ไปหารนะครับเอา19ตั้งเอา5หารอ่ะก็เราก็ท่องสูตรคูณไว้ลูกท่องสูตรคูณไว้5คูณ1ได้5เอา5คูณ2ได้10เอา5คูณ3เป็น15ยังไม่ถึงเนาะเพราะว่าตัวตั้งคือ19ใช่ไหมครับได้อีกเอาไหนลองดูซิ5คูณ4เท่ากับ20เอาละปรากฏว่าถ้าเราเอา5คูณ4ไม่ได้แล้วครับถูกต้องไหมเราต้องตัดทิ้งเพราะว่าตัวตั้งของเราแค่19เท่านั้นดังนั้นเอา5ไปหาร19เราจะได้แค่3นะครับได้แค่3ก็คูณกับ3คูณ5เป็น15 15ใช่ไหมครับแต่เราต้องการ19แสดงว่าเหลือเศษอยู่4ครับก็คือ3เศษ4ส่วน5จบ นะครับง่ายๆสั้นๆนะลูกนะ เอาละต่อมา ขอสอนทีเดียวเลยต่อมาลูกต่อมา เรามาดูครับเมื่อกี้เราเรียนจำนวนคละไปแล้ว ขออภัยเมื่อกี้เราเรียน การแปลงเศษส่วนเกินไปเป็นจำนวนคละนะครับต่อมาเราจะทำการแปลงจำนวนคละ ไปเป็นเศษส่วนเกิน ง่ายๆเลย concept นักเรียนดูนะอันนี้คือจำนวนคละใช่ไหมลูกมันอ่านว่า4เศษ1ส่วน3ถ้าต้องการแปลงจากจำนวนคละไปเป็นเศษเกินหลักการคือนี่ครับ น้องเอา3ไปคูณก่อนนะคูณ3คูณ4ได้12ใช่ไหมลูก ได้12นะใส่ไปก่อนเนาะแล้วก็ได้12เสร็จนำไปทำไมอีกทีบวกนะครับบวกกับอีก1ส่วน3ได้แล้วครับคำตอบสุดท้ายของเราคือเศษ13ส่วน3ครับ จบ1ข้อ ง่ายไหม เนาะ เด็กๆมาดูข้อ2ข้อ2ครับ5เศษ3ส่วน7แล้วเราจะแปลงอย่างไรหลักการเดิมเลยลูกเอา7ไปคูณก่อน7คูณ5 7คูณ5ได้35ใช่ไหมครับเอา35นะเราได้แล้วนะ มาบวกอีก3ครับ35บวก3เป็น38ส่วน7จบ บรรทัดเดียวเองง่ายมากๆสุดท้าย ตัวอย่างที่3นะครับ11เศษ3ส่วน4จำนวนคละไหนเราลองแปลงเป็นเศษส่วนเกินสิลูก4คูณนะครับ4คูณ11 11คูณ4ได้44ใช่ไหมครับน้องได้44แล้วเอา44มา บวกอีก3 44บวก3เป็น47ส่วน4จบแล้ว นะครับนี่คือ หลักการ นะครับเปลี่ยนจากจำนวนคละไปเป็นเศษเกินง่ายๆนะครับ วันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดทบทวนความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนนะครับให้กับนักเรียน นะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับหากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะครับเดี๋ยวเราสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ